มาครับผมจำร้านนี้ได้ไหมเชลโภชนา
เตี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อเชลโภชนา
อืม
นี่ตำนานนะ
อ่า
ตำนานแล้วแต่ว่าวันนั้นอ่ะมันมีกลิ่นอายที่ให้เรารู้สึกว่ามองร้านนี้ตลอดเวลา
ใช่
ร้านข้างๆกันเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แต่วันนั้นมาเราก็ไม่ทานหมด
หมดแล้ว
ใช่
ด้วยความที่เราไปร้านประเภทนี้บ่อยอ่ะเรารู้สึกว่าที่มันเหมือนมีอะไร
อืม มันมีเขามันมีเขา
มันเหมือนมีอะไรเรียกอ่ะเรียกว่าแบบไอ้หนูเดี๋ยวหนูจะกลับมานี่อีกรอบก็จะ
อ่า
<laughs> คือแบบเหมือนมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเหมือนแบบ
เฮ้ยแต่คนคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่กินข้างๆยังโหดนะ
แล้วเราไปอัดเพลง
อืม
sound engineer บอกว่าพี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างๆอ่ะโหดมาก
โคตรเดือด
ก็เลยหรือว่ามันจะเป็นไปตาม sense วะ
ว่ามันใช่
แต่จริงๆอ่ะตั้งแต่วันที่ผมกินวันนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเฮียแม่ง
เจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาใช่ป่ะ
เหมือนต้องกลับมา
ใช่ใช่รู้สึกเหมือนกัน
กินอีกรอบว่ะหรือว่านี่จะเป็นตำนาน
อืม กูว่าตำนานว่ะ
เฮีย
อ่อนนุชเจ้านี้น่าจะเก่าแก่เหมือนกันหมายถึงว่าเจ้านี้นะ
น่าจะเก่าแก่
คู่กันเนี่ย
ต้นๆ
ใช่
ของเส้นอ่อนนุชเลย
เออ
ผมไม่รู้แหละว่าจะตำนานหรือไม่นะครับเราอาจจะต้องลงไปก่อน
ครับ ถึงจะติดเที่ยงก็เถอะไป
ครับผมไม่สนละติดเที่ยงก็ต้องเอาแล้ว
อืม
ไปฮะ นั่งนอกได้ปะครับ
เดี๋ยว
ได้ครับ แต่รอนานนะ
ครับ
เหลือเป็ดหมดพี่
เอาเหรอหมดแล้วเหรอ
มันเหลือแต่พวกเศษอ่ะ
อ๋อ
เศษ
ไม่ประทับใจ
สวย
เดี๋ยวมาใหม่แล้วกัน แต่ว่าขอกินก่อน
ข้างในก็หมดใช่ป่ะครับ เชี่ยหมดเชี่ยโหด
เชี่ยหมดเลยว่ะเอางี้เดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่
อืม
ได้ไหม
แต่วันนี้ลองกินไปก่อน
เฮ้ยหรือว่าเราไม่กินขอความรู้สึกแรกได้ป่ะ
ได้ไม่กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแก้มือ เฮียแสดงว่าแม่งโหดจริงว่ะ
ใช่ต้องมาเร็วแล้ว
ต้องมาเลย
ไม่งั้นอด
เอาทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่าง
แต่เป็นบะหมี่
เอาบะหมี่ทุกอย่างทั้งคู่ดีกว่า
แล้วก็เนื้อเป็ดพะโล้จานหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจะลองไปสั่ง
คุณอาจจะต้องลองไปสั่งตอนนี้เรานั่งกันอยู่ในร้านของก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราพลาดมาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวก่อนเราคุยคุณเดินไปสั่งก่อนเลยเดี๋ยวแม่งหมด
ใช่ ได้ ครับ เมื่อกี้ผมอ่านที่อาสันติเขียนว่าอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต้จิ๋วแล้วไม่อยากให้ใครรู้จัก
หรอถึงขั้นหวง
ที่แบบว่า
location เลยเหรอวะ
คือมันเหมือนว่าแกอยู่จุฬามาก่อนดูอันนี้คือคอลัมน์ที่เขียนไว้
อ๋อแล้วเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่มาก่อน
คุณอาสันติอ่ะเขาจะมาคู่กับน้ำมันพืชมรกต
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งใช่ผมจำได้อ๋อคือแสดงว่าโหดจริงนะเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแต้จิ๋วโบราณเคยกินกันมา50-60 ปีเลยนะ
อืม
แต่อ๋อขายอยู่ย่านสวนหลวงสะพานเหลืองเหมือนกัน
ใช่ใช่
ทำไมสะพานเหลืองแม่งมีนี่วะ
จุฬา 16 แต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเทพๆวะ
เออเหี้ยบ้าชิบหาย
ไอ้จริงๆเราเคยไปกินไอ้เจ้าสะพานเหลืองแบบเต็มๆแล้วใช่ป่ะ
เคยหลายรอบแล้วไอโอ่งก็2 รอบแล้ว
เออ
แล้วเราไปเองอีกบะหมี่เหลืองก๋วยเตี๋ยวเป็ดเครื่องในรวมแต่เสียดายไม่รู้ข้างในรวมมี
ครับผมมีคอไส้ยังได้ครับ
โอ้โห สะใจชิบหาย
ถ่ายรูปให้หน่อยเลย
สะใจมากคือปีกหมดแล้วครับ
เป็ดหมดแล้ว 11 โมงกว่าก็ไม่เหลือทุกอย่างด้วย
หรอ
เดี๋ยวที่เรามายังไม่ข้ามเที่ยงเลย
เหี้ยโหดมากว่ะ
ไม่ต้องเอาเลยวะเอาเลย
เฮ้ยผมขอเอาเลยดีกว่า
เตี๋ยวเป็ดแต้จิ๋วโบราณ
เขาบอกว่าน้ำซุปแม่งโหดมาก
เป็นพวกยาจีนป่ะเหมือนได้กลิ่นยาจีน มาจากด้านในอ่ะ
อืม โบราณแท้ครับ ไม่ใช่รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราไปกินเป็นพะโล้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเอาไปรวมครับ
แล้ว feel แบบคนแก่โบราณเลยคือมึงจะทำกูไม่สนใจแล้วกันเพราะกูทำก๋วยเตี๋ยวอยู่
สุดตีน
แล้วก็จะดูทรงดุดุแต่อย่างเงี้ยจะใจดีแต่ต้องถึงเวลาเขาว่างก่อนนะ
ใช่ใช่แล้วดูเนื้อครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะตกใจหนังมันอะ
เหมือนไม่มีแล้วอะ
หมดแล้วเหรอ
น่าจะไม่มีแล้ว แอบคารวะได้เลย
เฮ้ยเหี้ยบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวลองถามเขาก่อนเนื้อมีอีกเปล่าวะ
ไม่พอว่ะ
เนื้อเปล่ามีอีกไหมครับเนื้อเป็ดเป็นจานมีหมดยังครับ เนื้อเป็ดจานหนึ่งได้ไหมครับแรงก่อนแรงก่อนเหมือนจะได้ไว้เงียบไป เหมือนจะได้
อืมเออ ไอ้สัตว์
กูหาชื่อร้านไม่เจอ ว่ามันชื่อร้านว่าอะไรคือก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฉยๆเลยคือที่แบบว่าไม่มีป้ายอะแต่ข้างหน้าเขียนว่าเจ้าเก่าจุฬา16
ไม่มีชื่อร้าน ไม่มีชื่อร้านครับ คือแม่งเป็น texture เป็ดที่แบบนุ่มละลายในปากหอมทุกอย่างที่มันควรจะหอมอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าตาวาวเลยตาวาวไม่มีตาแข็งเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยสุดตีน คุณกินเลือดเดี๋ยวคุณกินเลือดไม่แป๊บนึง คุณกินเลือดเดี๋ยว ไอ้เหี้ย ได้เหรอวะ
ไม่ได้เหรอ อุ้ย กูกินตับเลยแล้วกัน มึงลองกินตับดีกว่า
หรอ
ขอบคุณครับ ข้างในนุ่ม
อื้อหือ
กรอบๆมีความแข็งนิดนึงแต่ข้างในนุ่ม
อื้อหือ
และอมความร้อนที่หมายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งหอมครีมเลยอ่ะ
โอ้โห
ให้แจ็คไม่ได้ว่ะ
น่าจะไม่ได้เลยแหละผมกำลังมองหาพริกเผาปกติถ้านี่จะมีพริกเผาไม่มี
ไม่มีครับไม่ให้ครับไม่สนด้วย
อืม
แล้วก็ขอดอกนี้เต็มๆครับ
ครับ
ขอดอกนี้เต็มๆครับ เฮ้ยเอาตรงๆนะนี่แม่งคือโบราณที่แบบเฮี้ย
อืม
โอ้โหไม่อีกทานที่แบบโคตร the best อะ
ไส้แก้ว แต่คอเป็ดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าคอเป็ดพะโล้เนี่ยแฟนคลับเยอะ
อืม
เยอะเลยเพราะว่าเขากินหนังมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนื้อเป็ดแม่งดีมากเลยว่ะพี่
เป็นดุตาแตกอะดุตาแตก
แม่งดีในแบบที่แบบเลยคำว่าจอมยุทธไปอ่ะ
โหแม่งเลยจอมยุทธไปนะ
อือหือ
เฮ้ยมึงจะเออหือทุกอย่างไม่ได้นะ
ไส้แก้วพี่
เดี๋ยวพี่แจ็คเขาบ่นเอาอีกนะแจ็คแอนจิวอะว่า
พี่ ไส้แก้ว เราแทบไม่ต้องผมจะบอกว่าไงเดียเราไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวอ่ะมันกรอบมันนุ่มมันไอ้เหี้ย
แล้วแม่งใสอ่ะมันเหมือนแบบบางที่มันก็จะขุ่นๆหน่อยใช่ป่ะแต่อันเนี้ยแม่งจะแบบ
ใช่ครับ
โอ้โหบอกไม่ถูกว่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งแข็งกว่าเส้นใหญ่นิดเดียวอ่ะ
ดูเลย
เนี่ย พอมึงจิ้มกับน้ำส้มใช่ป่ะแม่งจะเหมือนแบบเรากินเป็ดไหว้เจ้ากิน
เนี่ย
น้ำจิ้ม มันๆอ่ะ
คือมันขนาดนี้เว้ยมันขนาดว่าเหมือนมึงแค่ขยับปากอะ
ขาดเลย
แล้วมันไม่ได้ขาดแบบว่าเปื่อยอะ
ใช่มันกดลงไปอ่ะ
แล้วมันกรอบมันหอมมันแบบเอ้ย
โซบะโซบะ
อื้อหือ
โหได้ feel น้ำจิ้มในครัวบ้านเลยบ้านเราเลยอ่ะ
ผมว่าไอโอ่งกินน่าจะได้ประมาณ20ถ้วยเป็นอย่างต่ำขอข้อนะ
คอแฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะพอ
หนังเป็นไงเพราะว่าหนังแม่งหอมอยู่แล้วไง
อื้อหือ
กูขอสอยเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยอร่อยมากเฮ้ยคุณกินไปพอดีเลยไอ้เหี้ยอร่อยมาก
เฮ้ย มึงเชื่อป่ะกูอะชอบกินคอเป็ดแต่ว่า
ผมไม่เคยกินคอเป็ด texture นี้ผมไม่เคยกิน
ไม่เค ยเพราะว่าคอเป็ดอะที่บางที่เขาจะตุ๋นแม่งจะมันเว้ยแล้วเราจะกินได้อันสองอัน
ถูกต้อง ถูกต้องพี่
มันไม่ให้
แล้วความเฟี้ยวของแม่งก็เลยว่าไอคอเป็ดอันเนี้ยมันไม่มีความเหนียวเลยอะไอถึงว่าทุกอย่างอะมันปกติมันจะมีความเหนียวเหนียวยืดยืดใช่ปะ
อ่า ผมต้องคงคอนเซปต์เดิมขอกินเผ็ดหน่อย น้ำส้มเทพๆพริกอยู่เลยเนี่ยจริงๆถ้าคนชอบความหอมความละมุนนะแม่งไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
ก็ผมกินแบบจริงๆอะหมดได้เลยนะแต่แบบไอ้เหี้ยมันเหมือนไม่อยากให้หมดอะเพราะรู้ว่ามันสั่งไม่ได้แล้วใช่
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหแล้วดูชิ้นนี้ดิ
ผมอยากนะผมอยากให้คุณแตะพริกเขา
หรอ
มันจะมีความ
อีกหน่อยนะ
หอมคั่วที่ไม่ใช่พริกเผาอ่ะแต่กลิ่นแม่งคล้ายๆเว้ย
เข้าใจมาครับตรงนี้อีกหน่อย
กูเก็บงานเลยมั้ย
เก็บเลยพี่มันเก็บเลยแป๊บนึงนะโอ้ดูดิ
ไม่อร่อย
คือผมอยากจะซูมไปก่อนเก็บงานนะผมขอซูมตรงนี้นิดนึงนะคุณเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย
ผมไม่เคยกิน texture หนังเป็ดแบบนี้ว่ะ
ใช่ป่ะเชี่ยอร่อยมาก
หมดเลย และพริกหอมมาก
โอ้โห หมดครับเก็บงานครับโอ้โห นี่คารวะหันไปคารวะครับผมขอแตะพริกนิดนึงครับตามคำขอแฟนเพลงนะครับ
ได้
ตรงนี้ นิดนึงครับนิดนึงครับแล้วผมดูทรงน่าจะแบบถ้าหมดรุ่นพวกเตี้ยๆพวกเนี้ยผมว่าแม่งไม่น่ามีใครแล้วว่ะเอาอีกแล้วนะ
ไม่น่าละไม่น่าละ ไม่น่ามีละ ผมเดาว่าไม่มีละ
ผมเข้าใจละไอ้เหี้ยพริกแม่งโคตรดี อือหือใช่ มันเป็น
ไอ้เหี้ยเอาจริงเราก็กินพริกขั่วมาประมาณนึงนะเพราะว่าป๊อกป๊อกอ่ะบางร้านก็มีพริกขั่วแต่ไม่ใช่กลิ่นเนี้ยไม่ใช่รสชาตินี้
ใช่ อันนี้แม่งไปอีกแบบอีก ดูครับผมขออย่างนี้เลยครับ
ติงคอมโบครับเครื่องเป่าเต็มเวทีเลยครับอันนี้
อือหือ อือหือก็ฟินเนี่ย
ฟิน
ไอตัวหนังเป็ดกับเลือดเป็ดอะ
ใช่
ผมเข้าใจคุณอาสันติอะที่มีวลีล้อเล่นอะ
อืม
ว่าไม่อยากให้ใครรู้จักอะ
วลีเนี่ยนี่ชอบพูดพี่หมอ ว่าไอ้เหี้ยถ้ากูรู้จักไอ้กูกินยากเลยนะเนี่ย
คือแบบ เนี่ยหนังอะ
หนังและเนื้อที่คออีกเนื้อที่คอแม่งก็หอม
ทำไมเขาทำหนังเป็ดได้ขนาดนี้วะ
แล้วเขาคงแค่ทำเท่าที่ขายไหวป่ะอย่างเงี้ยตรงนี้นะเพราะดูแล้วไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำให้มันเยอะขนาดนั้น
มันไม่ได้ หนังเป็ดมันยังคงความหอม ทุกอย่างที่เราควรจะได้อยู่แต่มันเป็นเหมือนวุ้นเลยอะ
อันนี้ผมอยากให้คุณนี่ดีกว่าคุณกัดหนังเป็ดแล้วเลยไปที่เนื้อมันแล้วทำความเข้าใจมันทำความรู้จักเนื้อหน่อย
โอ้ผมเรียบร้อยแล้วครับ
เนื้อในคอครับเนื้อในคอไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
หรอ
เนื้อในคอไม่เหมือนครับ
กินอยากกิน โอ้โห
เนื้อในคอแตกต่างอีก
กลิ่นเครื่องของยาจีนตีขึ้นจมูกขึ้นมาปุ๊บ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  นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ดีที่สุดเจ้าหนึ่ง
ดีแล้ว โอ้โหดีดีจัดๆเลยอ่ะอันเนี้ย แล้วเราไม่ได้พูดถึงเส้นไม่ใช่เส้นไม่ดีนะเส้นแม่งก็ดีพอดีจัดเลยแต่เป็ดแม่งโหด
โอ้โหทำไมมันดีได้ขนาดนี้วะ บ้าป่ะ เนี่ยกลับมากินไส้อีกทีความรู้สึกไม่ยัง เหมือนเดิมเลยคือ
อืม
เราไม่ต้องออกแรงทำอะไรอ่ะเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
แค่วางฟันให้มันติดกันอ่ะผ่าน
เฮียผมว่าแม่งคือ masterpiece ว่ะ
แล้วมึงดูเก้าอี้เนี่ยคือเก้าอี้ยุคก่อนนะเก้าอี้
อืม
ร้านกาแฟปกติเมื่อก่อนนะ
อืม อืมวางเขาหน่อยก่อนอ่ะ
ใช่
โหไม่รู้จะหยุดรักยังไงเลยเนี่ย
จะได้อย่างไม่ทันปีก กับเครื่องในบางอย่างเราทันตับแค่2-3ชิ้นเองหมดแล้วเห็นป่ะได้จานละชิ้นเองเขาเฉลี่ยให้นั้นอ่ะ
อืม อืมปีกตีน
ใช่
ผมกำลังคิดว่าตีนแม่งก็อีกแบบนึงอีก อืมที่ไส้ดีมาก แล้วลองจิ้มนะเดี๋ยวผมลองจิ้มนะ อืม ลองนี่จิ้มนี่ลองเหี้ย
แม่งดีหมดเลยแม่งดีมากเฮ้ยแม่งเหมือนไส้แม่งสุกแล้วว่ะเหมือนเขาตุ๋นเพิ่มวะแล้วเหมือนน้าเมื่อกี้ยกไส้แก้วมา
อืม ฮะ เหรอ
หรือว่าเส้นใหญ่วะ
เฮ้ยเหี้ยเอาดีนะ
เอาวะหรือว่าเราจะเบรกไว้รอเต็มๆ
เฮ้ยเบรกไว้ก่อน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 
สั่งไปเรื่อยไม่จบง่ายนะไม่จบแล้ว
อืม สุดตีนว่ะ
ไม่ต้องรอไปเก็บงานเก็บแล้ว
คนละซีกนะคนละซีกนะ
ได้ พอคุณเก็บไหมคอเก็บไหมเดี๋ยวผมเก็บเนื้อ
คุณเมื่อกี้ผมเก็บแล้วคุณเก็บแล้ว เราเก็บเงินเลยแล้วแบบไปรวดเร็ว
อืม
เออถ้าให้ผมให้ 4.5 แจ๊บอะ
หืมไม่เกินจริง ใจเดียวผมเลยใช่ปะ 4.5 อะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
4.5 4.5 เพราะว่าเราเอาความเป็นพะโล้ออก
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ที่เราเคยกินอ่ะน้ำมันจะคนละแบบอย่างนี้อันนี้แม่งคือน้ำแบบขุ่นๆคักๆแล้วแบบแม่งเต็มไปด้วยเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหี้ยแม่งดีชิบหาย
ใช่ แล้วชาม50 60เลยเผื่อ50 ไม่ได้
คิดเงินหน่อยครับ เหี้ยมีอีกสั่งอีก
แต่วันนี้คิดตังเลยไม่มีแล้วเนื้อเป็ดหมดอะไรหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมกำลังคิดว่าถ้าเรามาเร็วเรื่อง10 โมงใช่ไหมเราจะสั่งอีกคนละจานแล้วก็อย่างเงี้ยอีกอย่าง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุด2ชุดคือเหมือนเนื้อเป็ดเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะสุดที่4
100 220 270จ้ะ
270สแกนได้ไหมครับ
ข้างหน้า
ครับ
270ครับ
สวัสดีครับ
อร่อยไหมร้านนี้พี่กินประจำ
ผมมาไม่ทันปีกครับเฮียเดี๋ยวต้องมาเร็วกว่านี้
โคตรสุด สวัสดีครับ
บางวันก็มีอะครับ มาครับ ขอบคุณครับ
อร่อยมากครับ
อ๋อเฮียบอกว่ามันไม่ใช่ทุกวันบางวันก็เวลานี้ก็ยังมีก็ยังเหลือ
พี่อร่อยมากว่ะผมไม่รู้จะพูดแล้วผมไปก่อนผมขอดื่มด่ำก่อนก๋วยเตี๋ยวเป็ดจุฬา18ครับอ่อนนุชเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ไปครับ
46/2
ไปครับ